สวัสดีค่ะวันนี้มาช่องเตย 5G Thailand นะคะ ซึ่งวันนี้เตยอะอยู่ที่บ้านอยู่ค่ะ คือว่าไม่มีอะไรทำ ก็เลยมาทำคลิปค่ะ แต่ว่าเตยจะทำคลิปแมวแหละ ไม่เชื่อทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าแมวพวกนี้หายไปไหน อยู่ในห้องจ้ะ ส่วนใหญ่มันจะมาทะเลาะกัน ลาเก้โรเซ่อย่าทะเลาะกัน <laughs> แมวพวกนี้มันก็จะทะเลาะกันแหละทุกคน
เฮ้ยตอนนี้ ใจเข้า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 
คือปกติอะถ้าทุกคนน่ะ อยากให้แมวออกไปสำรวจข้างนอกก็มันก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าไปออกไปสำรวจคือ หายค่ะหายทุกครั้งเลย แล้วก็ถ้าไว้ในห้องและไว้ในบ้านอ่ะมันจะ เล่นแหละอยู่ข้างในนี่แหละเล่นได้พอมันโตขึ้นประมาณสัก เหมือนกับ10 ขวบอ่ะ แมว วัยรุ่นอ่ะ คือปกติอ่ะก็อยากจะทำคลิปแบบคือหาคอนเทนต์ สร้างมากคือ เมื่อวาน ได้บัตรเชิญมาเนี่ย
คุณต้อย
บัตรเชิญอ่ะ ถ้าทุกคน <coughs> อ่านไม่ออกก็
ถ้าคุณอ่านไม่ออก
หากระจกมา
หากระจกมา
และดูโอเค
และดู โอเค แล้วคุณตามเตย
คือว่าถ้า หากระจกมาคือกระจกตรงตู้เสื้อผ้าบ้างกระจกรถบ้างมาดู แต่ว่าให้เอาแนะนำให้เอาเป็นกระจกตู้เสื้อผ้านะ มันจะดีที่สุด <laughs> เดี๋ยวเตยจะ เปิดไว้ เนี่ย ถ้าแสงมันแยงก็นี่เลย แนะนำให้ซูมนะคะ เดี๋ยวเตยจะเอาไปเข้าไปใกล้ๆนะ หากระจกมาแล้วซูม กับโทรศัพท์นะ แล้วมันจะได้ โอเค ง่ายๆแค่เนี้ยไปหากระจกมาก็ได้นะกระจกตู้เสื้อผ้ามาก็ดีเลย มันเต็มบานแหละ เนี่ย <laughs> มือสั่นอีกละ เนี่ย นี่เพราะแบบอันนี้ซองบัตรเชิญนะ เราไปดูข้างในในบัตรเชิญนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย แล้วเราจะอ่านด้วย นี่เลย หากระจกมาเหมือนเดิม โอเค ข้างใน
อย่า
อ่านว่า นายสุพีแก้วกุด แก้วเกต นางสุจิตสมจิต แก้วเกตและนางสาวจิ ราพร แก้วเกต มีความยินดี
อย่า
ขอเรียนเชิญท่านเพื่อเป็นเกียรติ
พี่
และร่วม
จะตกลงไหม
รับประทานอาหารในเนื่องงาน พิธี
เยอะ
ขึ้นบ้านใหม่ณบ้านเลขที่162หมู่17บ้าน ซับปังทอง ตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์26นะคะปี6พฤศจิกายนปี65 6 โมง พิธีทำศาสนา ทางศาสนานะคะ แล้วก็7 โมง พิธีเจริญพร เจริญพุทธพระพุทธมนต์9 โมง ขอเชิญแขกร่วม รับประทานอาหาร ขออภัยหากไม่ได้มาเรียนเชิญ ด้วยตนเอง คือว่าถ้าใครยังไม่ได้บัตรอันนี้นะคะ คือว่าไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ แต่ถ้าใครได้บัตรนี้แล้ว
หนึ่ง
จะไม่เข้าไปได้ อันนี้สำหรับหมู่บ้านซับบังทองนะคะ
ฮะ
หมู่บ้านซับบังทองเท่านั้นนะคะ ที่เข้าไปได้แต่ว่า ถ้
10
าโรงเรียนวัดบางสแกนใน ธนบุรีกรุงเทพมหานครอยู่ที่ซอยพุทธกาศแล้วก็ตลาดภูนะคะถ้าเห็นแล้วว่า เตยอยู่ที่นี่ปุ๊บ
1 2 3 4
ควรจะดีใจหรือควรจะโกรธดีนะ <laughs> แต่ว่าเตยไม่อยากจะโมโหหรอก ตอนนี้เตยเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้ ย
เพราะว่าเตยจะ หางานจะพากการ์ตูนหน่อย แล้วก็หาทางร้องเพลงด้วย อ๋อ คือว่า สำหรับคนที่ชอบแฟนอาร์ตนี้ กรุณา เปิดกล้องทิ้งไว้และเปิด แกลเลอรี่ไว้นะคะ เตรียมแคปหน้าจอไว้เลย แล้วก็ เตรียมเอาไปวาดรูปนะคะ เจอกันที่ Facebook นะคะเตยจะเปิดอันนี้ เตยจะถ่ายรูปอันนี้ลง Facebook นะคะเตยตัวหาในเพจ กลุ่มวาดรูปไม่ค่อยสวยนะคะ พิมพ์ใน Facebook นะคะ ไม่ต้องพิมพ์ YouTube นะคะ มันไม่ดี <laughs> โอเค ทุกคนอยากรู้ ใช่ไหมเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วจบคลิปนะคะ อันนี้ด้วย เดี๋ยวเปิดไปอีกอันนึงนะคะ อันนี้ด้วย เนี่ยวาดเองเลย นี่ด้วย <laughs> งงใช่ไหมล่ะ หากระจกมาก็ได้ หากระจกมา กรุณาหากระจกมา แล้วก็ซูมด้วย อันนี้เตยก็วาดเหมือนกัน วาดเองหมดเลยเนี่ย อันเนี้ยเตยก็วาดรูปแบบความทรงจำกับอันนี้แมวนะคะ แมวคือชื่อว่าโนเกียค่ะ แมวตัวที่สองอ่ะ มันอยู่รอบตัวคือแมวตัวเล็กเล็กอ่ะ แล้วตรงนี้คือ อันนี้คือเตยนะคะ อันนี้อ่ะเตยก็วาดรูปเหมือนกัน งงนะสิ แล้วก็ เตยคิดว่าเตยจะดองงานอันนี้ไว้อ่ะ <laughs> แต่ว่ายังวาดไม่เสร็จเลย อันนี้ด้วย นี่ด้วย นี่ด้วย เนี่ยเตยวาดเองหมดเลยอ่ะ ไม่เชื่อก็ เดี๋ยวจะไว้ใจไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เอาอันเนี้ยเตยคิดว่าเตยวาดรูปทิ้งไว้อันเนี้ยทำไว้เรียบร้อยเลย อันเนี้ยเตยก็ทำกัน แล้วก็เตยคิดว่าเตยจะคิดแบบนี้คือว่ารูปคือแบบตัวละครในเรื่องเบนเทนอะ ตัวร้ายในเอเลี่ยนตัวร้ายชื่อว่าอะไรว่า <laughs> ชื่อว่าอะไรนะ อ่ะวิลแก๊ก งงใช่ไหมล่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
ว่าทำไมเตยถึงชอบว่าวิลแก๊กกับ การออกกำลังกายอันเนี้ยคืองงอันเนี้ยคือ ที่แรกอะถ้าเจอวิลแก๊กอะ ในเรื่องเวนเทน ที่เราออกอยู่ในโซเชียล แล้วทำไงให้กดไลค์ให้ทุกคน สู้ กด Subscribe หนี
กดติดตาม
กด กระดิ่ง เพื่อหา ที่ซ่อน
กด
ทุกคนก็ อย่าลืมคิดด้วยนะ เข้าใจปะ อย่าหาว่าไม่เตือนนะ บาย